จึ๊บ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 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นมาทำอาหารค่ะ เอาใจคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆค่ะ กับเมนูนี่เลยนะคะ ข้าวห่อสาหร่ายค่ะ เป็นเมนูนะคะที่มีแค่สาหร่ายข้าวปูอัดนะคะ แล้วก็ชีสค่ะ สามารถที่จะทำเมนูน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยอีกด้วยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มทำเมนูข้าวห่อสาหร่ายกันเลยค่ะ มิ้นก็จะใช้เป็นสาหร่ายแผ่นใหญ่แบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ เราก็จะวางแล้วก็เอาข้าวญี่ปุ่นนะคะ มาวางทับค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราสามารถที่จะใส่ไส้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราชื่นชอบค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นเลือกมาเป็นปูอัดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาวางนะคะ แล้วก็ม้วนไม่ต้องตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าของสาหร่ายกันนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวชีสค่ะ แล้วก็สาหร่ายนะคะ มาทำหน้าตาเป็นกระต่ายค่ะ โดยจะใช้ตัวกดแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้กระปุกอะไรก็ได้นะคะ ของที่บ้านค่ะ หรือจะเป็นถ้วยเป็นชามต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัวกดแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีสามารถที่จะใช้ไม้จิ้มฟันวาดเอาได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูข้าวห่อสาหร่ายค่ะ